สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่โฟล์คนะครับพี่โฟล์คมีเพื่อนใหม่แล้วนะครับมันชื่ออะไรครับ
ชื่อ
มันชื่ออะไรครับอ๋อมันอืดหนอนอืดใส่
อ้าว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นออร์แกนิก
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง
Volkkubtv
<laughs> วันนี้นะครับเรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะคะเป็นเพื่อนพี่โฟล์คนะครับ
น้องไข่มุก
โอ้ยเขาชื่ออะไรนะครับ
น้องไข่มุก
ไข่มุกเหรอครับน้องไข่มุกมันเป็นตัวอะไรครับ
หนอนผีเสื้อ
นี่
นี่ไงน้องไข่มุก
น้องไข่มุกนะครับน่ารักน่าชังอ้วนมากกินจุมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ก็ยังดึบดึบอยู่
คราวที่แล้วเราเลี้ยงหนอนผีเสื้อกันใช่ไหมครับพี่โฟล์ค
ใช่ครับแต่ว่ามันขี้เยอะมาก
มันขี้เยอะมากแล้วยังไงต่อ เขาเป็นผีเสื้อหรือยังครับ
ก็เป็นแล้วครับ
ดึบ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  ดึบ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 
มันจะเป็นลูกศรนะครับนี่ลายลูกศร
น่ารัก
ไปข้างหลัง
หนอนตัวนี้นะครับเราได้มาจากต้นมะเขือพวงนะครับน้องกินจุมาก
ได้ใช่ไหม
หนูพี่โฟล์คไหนดูสิครับ เฮ้ยเขามีขาไหมครับดูสิ
มีขาแหลม
ไหนเขามาขอดูใกล้ๆหน่อย เขามีขากี่ขาเนี่ย1 2 4 6 8มี8ขานะครับหนอนมี8ขาตรงไหนคือหัวมันนะคะ
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ตรงอ๋อตรงข้างบนตรงไอ้ที่มันหางๆมัน ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
มันจะดึบครับ
ดึบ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 มันนี่นะ มันอยากเดินนะคะพี่โฟกอุ้ยพี่โฟกระวังเขาตกนะคะ เขาดึบดึบมาแล้วดูสิ
เขาช่วยเหลือตัวเองได้
โอ้สงสัยน้องไข่มุกเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ
แต่เอาข้าวให้น้องกินไหมครับ
มาหาเฮียโฟกแล้วเฮ้ยเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วมาเร็วพี่โฟกเข้าไปเร็วเร็ว ไปเร็วไปหาพี่โฟกเร็วกันไว้กันไว้เร็ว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  กันไว้กันไว้
ดึบดึบจึงจึงดึบดึบจึง
เฮ้ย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  หันมาแล้ว
เดี๋ยวก็ตกนะเจ้าหนอนผีเสื้อ
โฟกทำอะไรครับพามัน
จับมันไปกินข้าวครับ
นี่ไหนมาลองจิ้มดูซิเฮ้ย เฮ้ย ผิวเขานุ่มจังเลยอะครับ ลายสวยมาก นี่เขากินอะไรครับกินผักเหรอ
กิน ผัก
เดี๋ยวเราเอาเขาใส่กล่องกันนะครับ จับเขาเบาๆอุ้ย เดี๋ยวเรามาดูเขา ตอนเขาแปลงร่างเป็นผีเสื้ออีกนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่โฟนะครับเอาน้องไปนอนในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้ต้นไม้เขาไปกินด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับพี่ไข่มุกนะครับแล้วก็น้องโฟนะครับขอลาไปก่อนนะครับมาเจอพี่ไข่มุกใหม่ตอนเป็นดักแด้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่บ๊ายบายพี่ดักแด้
<laughs> บ๊ายบายพี่ดักแด้โว้เป็นลูกศรตรงตูดเลย